สวัสดีครับ หลายท่านเคยกินบุฟเฟ่ต์ประเภทอาหารญี่ปุ่นมาแล้วทั่วประเทศไทย วันนี้ลองดูคลิปนี้ดีๆว่า คุ้มกับการเดินทางมาทานไหม เรื่องราคาคุ้มไหม ดูชัดๆ แล้วอยากให้ search ในโซเชียลว่า นี่คือบุฟเฟ่ที่ผมพูดประจำว่าจริงๆมัน 1,600 บาท พอไม่มีตับห่านแล้วลดเหลือแค่ 1,070 บาทเน็ต เน็ตและจบทุกอย่าง เติมไม่อั้น เครื่องดื่มทุกอย่าง มาดูว่ามีอะไรบ้างครับ ไฮไลท์เลยมาดูเนี่ย ซาซิมิแบบนี้กินเท่าไหร่ก็ได้ดู กุ้งแดงโบตันยักษ์ เนี่ยปลาดิบทุกอย่าง oyster ญี่ปุ่นท้อง นี่ตัวนี้ไฮไลท์ ชิ้นใหญ่ๆ ราคานี้ไม่มีใครกล้าเสิร์ฟ ฮูตาเตะฮอกไกโด นี่ครับ เติมไม่อั้นนะครับอ่ะมาดู เตมากิ อีกุระนี่ฮะจูมมาใกล้ๆเลยเนี่ยสลัดยำสาหร่ายทาโกะวาซาบิ นี่มันปู เติมไม่อั้น แก้มปลาญี่ปุ่นปลาไหลญี่ปุ่น วากิว A4 เทมปุระวากิวจิ้มแจ่วเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยดูเลยครับเนี่ยกินเท่าไหร่ก็ได้เนี่ย เกาเหลาสิงโต A4 ยำแซลมอนวากิ ซูชิวากิวเนี่ย ทุกอย่าง เติมไม่อั้นจะกินเท่าไหร่ก็ได้ แวะมาเลยครับไฮโซซูชิพหลโยธินซอย 5 ปักหมุดเบอร์โทรให้แล้วนะครับ ดูกับเบอร์โทรโทรสอบถามได้ เพชรบุรีก็มีอารุอิ ใต้ตึกทูคอนโดเพชรบุรี 40 ถ้ามาไฮโซก็พหลโยธินซอย 5 เรามี 2 ที่นะครับ มีเวลาอยากให้ลองสักครั้งหนึ่งว่า คุ้ม โคตรโคตรโคตรเจอกันครับ